ผมอยากซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้แฟนผมซื้ออะไรดีอะ
ทำไมไม่ลองซื้อบัตรทรูไปให้เขาเติมเกมดูหรอยากมันยากนะก็คุกเข่าขอแหวนแต่งงานเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่วาเลนไทน์ทีต้องเป็นแฟนเลยเหรอ
ไม่เป็นเมียเลย
เฮ้ย
ลองเลยลองเลยเราฟังอยู่
จะบอกเธอว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
เอาละครับสวัสดีทุกคนที่โดนหลอกเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับก็ วันนี้เนี่ยผมมีปัญหา มีอีกแล้วมีเก่งเหลือเกินนะฮะคือนี่มันจะถึงช่วงวาเลนไทน์แล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ปล่อยตอนไหนนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันวันที่สิบสามนะครับคือมันก่อนวาเลนไทน์นะฮะผมก็อยากรู้ว่าเนี่ย คนสมัยเนี้ยเขาอยากให้อะไรเป็นของขวัญวาเลนไทน์กันบ้างที่แบบว่าเอ่อที่แบบมันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะอาจจะไม่ใช่ดอกไม้หรือช็อกโกแลตที่คนเขาให้กันนะครับผมก็อยากรู้ความคิดเห็นของคนใน Free Fire บ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะ ไปถามมันดูดีกว่าครับว่าเขามีมุมมองเรื่องความรักยังไงนะครับผม Let's go วาเลนไทน์ไปไหนปะครับ
ไม่ไป
นี่อายุเท่าไหร่อะฮะ
สี่ขวบ
สี่ขวบเล่นเกมได้เลยเหรอเนี่ย น่าเชื่อแฮะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ผมเหรอ
ใช่ใช่
อายุสิบห้า
วาเลนไทน์ไม่ได้ไปไหนกันเหรอ
มีหลายที่แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอะฮัลโหลสุดหน่อย
ซุปที่กินอร่อยอร่อยปะ
คุณเหรอใส่ชุดอันเหมือนกับเอเลี่ยนนะคุณเหรอ
ใช่ผมชุดเหลืองอะรู้จักผมเปล่าเนี่ย
ชื่อซ่องอะไรนะ
เนี่ยช่องตามชื่อเลย timethaiสไนเปอร์เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวไปติดตามนะ
รู้จักรู้จักนักร้องชื่อธามไทเปล่า
ก็ได้ยินก็ได้ยินผ่านๆหูจากเพื่อนมาบ้าง
เนี่ยผมตัวจริงนะเชื่อเปล่า
ไม่รู้สิ
ผมอยากซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้แฟนผมซื้ออะไรดีอะช่วยคิดหน่อยสิ
ลองแบบเขามักจะซื้อดอกไม้แล้วก็ช็อกโกแลตมาให้เพื่อนไปให้แฟนอ่ะ
ผู้หญิงยังจะซื้อดอกไม้เขายังชอบดอกไม้กันอยู่เหรอสมัยเนี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมไม่ลอง ซื้อบัตรทรูไปให้เขาเติมเกมดูหรอให้เขาซื้อ
บัตรบัตรทูให้ผู้หญิงเติมเกมด้วยนะ
ขอยา
แน่นอนผู้หญิงสมัยนี้เขาชอบเล่นเกมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออไม่เชื่อก็ลองดูสิ
ผู้หญิงไม่ด่าว่าซื้ออะไรมาเนี่ย
ไม่ได้หรอกแค่ถามถามเฉย
เป็นนายเป็นนายนายซื้อบัตรเติมเกมให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ๆเราแค่พูดเล่น ถ้าไม่ได้ซื้อบัตรก็ไปชวนเขาแบบไปดูหนังสิ
ดูที่ไหนอะช่วงนี้โควิดเขายังเปิดให้ดูด้วยเหรอ
ดูที่ทีวีก็ได้อะ
ดูที่ทีวี
ชวนเขา
เชื่อเขามาบ้านเงี้ยเหรอ
เปิดช่อง ใช่ใช่เปิดช่องโมโนทเวนตี้นายรอเขาน่ะ
แบบ โอ้โหนี่ได้
ไปดูทางช่องนั้นเอา
นี่ได้สปอนเซอร์มาหรือเปล่าเนี่ย
บอ ไม่ใช่
ต้องดูโมโนทเวนตี้ไนน์ด้วยเหรอ
ดูที่หนังมันหนังดีเต็มเพียบ
โอ้โห
ขึ้นจะดูถึงวันที่เขาเอาลงมันหรือเปล่า
โหคนที่อยู่โมโนดีใจตายนายโปรโมทขนาดเนี้ย
แน่นอน
แฟนเราชอบร้องเพลงอะเราร้องเพลงอะไรเขาฟังดีอะ
ร้องเพลงแบบเพลงโรแมนติกดิ
เพลงอะไรอะ
เพลงที่สาวๆ
มีเพลงแนะนำไหมอะ
เพลง อังกฤษเนี่ย
เราไม่รู้จักเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันมีหลายอ่ะ
เพลงไทยก็ได้เราอยากร้องให้ฟังสักเพลงหนึ่งอะ
ฉันรักเธอจบแค่นี้ก็พอละเราก็ดีใจ
แค่นี้มันไม่ใช่เพลงซะหน่อย
มันเป็นทำนอง
ไม่มีเพลงที่แบบโดนๆเลยเหรอ
ก็ต้องถามเขาว่าเขาสอบอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็สอบแล้วก็ต้องหาเพลงแบบที่มันทำเขาสอบ
ต้องเกี่ยวข้อสอบด้วยเหรอ
เราจะรู้ใจเขาได้ไงว่าเขาสอบอะไรอ่ะ
เขาอาจจะเครียดเรื่องเรียนมาพอแล้วอะไรเงี้ยอยากฟังเพลงชิวๆนายไม่มีเพลงโปรดเลยเหรอ
ไม่
แล้วทำอะไรอ่ะไม่ฟังเพลง
เล่นเกม
เอาจริงยังอ่ะ
ลั่นสองบวกแมกกาซีนสอง
แต่โดนศูนย์
พูดไปเวอร์ชัน
นี่เราได้คำตอบยังเนี่ยนี่เราสรุปต้องเติมต้องซื้อบัตรเติมตังค์ให้ผู้หญิงกันเนี่ย
เอาจริงๆนะพี่ ชอบหรือไม่ชอบถ้าเขาไม่ชอบ
ไม่รู้เลย
มันไม่ชวนเขาออกแบบไปเข้าร้านไหมล่ะ
ร้านอะไรอ่ะ
กินออกเดทนะเขาเขาเรียกว่าออกเดทเล่นไหมตาต่อไปนะ
บอกให้ผมเอาจริง มามาเชิญเชิญเชิญเดี๋ยวผมเชิญไป
โอเคโอเคเชิญมา
ผมด้วยนะพี่
มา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 เนี่ยผมอยากร้องเพลงให้แฟนมากเลยไม่มีสักเพลงเลยเหรอ
คิดไม่ออกถามเขาดูว่าเขาชอบเพลงแบบไหนแล้วก็ไป
เอามันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิไปบอกเขาอย่างนั้นน่ะ
ถามทางอ้อมนะ
นึกว่าจะมีแบบไอเดียเจ๋งๆอะไรเงี้ย
ยากมันยากนะก็ภูเขาขอแหวนแต่งงานเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องไม่มัวเป็นแฟนเลยนะขอแบบเป็นแบบสามีภรรยากันเลย
มึงข้ามขั้นเร็วจังเลยนะ แค่วาเลนไทน์ทีต้องเป็นแฟนเลยเหรอ
ไม่เป็นเมียเลย
เฮ้ยรีบไปไหนอะ
แล้วแต่จะคิดกันแล้วกันนะบอกว่าฉันก็ยังไม่มีใครอะ
โอ้โหที่อย่างนี้มาขอแต่งงานเมื่อกี้จะให้บัตรเติมเกมเขาอยู่เลย
ให้เดี๋ยวผู้หญิงเขาก็ว่าเราติดเกมสิตอนนี้กำลังทำ YouTube หรือว่าหยุดทำแล้วนะ
ทำอยู่นี่กำลังดังมากเลยนายไม่รู้จักเราได้ไงเนี่ย
โว้ยน้ำนายไม่ได้ลงสาธารณะนี่เราจะไปเห็นนายได้ไง
YouTube ไง
คิวครั้งแรก ก็ถามทางอ้อมสิว่าเธอชอบเพลงแบบไหนตลาด
เรากลัวเราร้องไม่เพราะอะไร
ถ้านายอยากร้องเพราะนายก็อมฮอนเข้าไปให้คอนายสดชื่นแล้วนายก็ร้องเพราะเลย
นี่นายเป็นโฆษณาที่ไหนวะเนี่ยนายโปรโมททุกอย่างเลยอะ
แล้วก็เรารู้เกือบทุกอย่างนี่นา
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอนี่นายเป็นด็อกเตอร์เหรอ
ไม่เป็นเด็กติดจอ ท่องโลกในจอน่ะศึกษาบทเรียนหน้าจอเลยรู้เกือบหมดทุกอย่าง
พี่จะนอนกี่ทุ่มก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่นอนเช้าก็ได้พี่จะไม่นอนก็ได้ถ้าน้องยังคุยกับพี่อยู่อะ
แต่ว่าผมคงจะไม่ได้คุยกับพี่หรอก
อ๋อ
ทำไมอะ
ตอนนี้แบตผมเหลือแค่แปดเปอร์เซ็นต์ เล่นแต่ตอนแบบสี่โมง มาสุ่มเจอพี่น่ะ
โหนี่
อย่างน้อย
นี่เราจะดังไปด้วยกันเลยนะรู้ป่ะเนี่ยพี่ลงคลิปนี้ไปนี่เราจะดังอะทั้งตี้เลยนะรู้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเออก็ดังก็ดังไปอย่าลืมบอกช่องคลิปด้วยนะเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนดู
อันนี้ก็ตามชื่อเนี่ยดูได้เลยเนี่ยเราเน้นคุยเนี่ยผมมาถามเรื่องปัญหาชีวิตต้องการความช่วยเหลือ
ตาม คาใจอยู่เหรอเนี่ยสงสัยมันคงเป็นหนามปักใจมันนานเดี๋ยวเราจะเป็นคนถอดหนามออกจากใจคุณให้เอง
ก็บอกด้วย
โอ้โห
ก่อนอื่น
แคปชั่น
ก่อนอื่นต้องหาของมาถอดใจออกก่อนนะคาใจอยากจะบอกมานานแล้วอ่ะ
มาก
ว่า
ผมไม่ใช่คนไทยนะผมเป็นคนลาว
หน่อย
พี่เล่นกับคนลาวประจำ
อ๋อ
เฮ้ยนี่ผมเคยไปร้องเพลงที่ลาวด้วยนะรู้ป่ะเนี่ย
ชูผมก่อนเลย
โอ้ พี่ลองพูดให้ฟังหน่อยสิเขาเคยอยู่ข้างพี่ให้พี่แบบ ข้างกายเขามีอะไรค่อยปรึกษากันน่ะ
โหนี่
เลยไหม
นี่นาย hurt มาก่อนนี่นายมีแฟนกี่คนแล้วเนี่ยทำไมไม่นายรู้เรื่องความรักเยอะจังเลย
นะ ไม่มีเห็นเพื่อนมีทุกวันนั่งอยู่ข้างนั่งอยู่ที่โต๊ะดูดูคนอื่นมีแฟนเหลือแค่เราไม่มี
นี่ โอ้ทำไมนายเศร้าจังเลยอ่ะ
ใช่เราก็อยากมีหน้าตาเราไม่หล่อเท่าไหร่ก็เลยไม่มีไง ร้องเลยร้องเลยเราฟังอยู่
จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหมนายว่าพอได้ไหมอะ
เดี๋ยวได้แล้วหยุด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 ตอนแรกพี่ต้องปรับเสียงแบบเสียงพี่มันไม่ไหลไปกับน้ำอ่ะ
ทำไมอะ
มันไม่เพอตรงนี้แหละขั้นเสียงพี่ไหลอ่ะเออมันก็จะเพราะ
ทำยังไงอะนายนายสอนพี่หน่อยดิ
ว่า ตอนแรกก็กินน้ำร้อนเข้าไป
อ๋อต้องกินน้ำร้อนก่อนใช่ไหมต้องกินน้ำละอะกินน้ำละ
ไอ้
แล้วไงต่อ
ก็ต้องกินแบบกินยาอมเย็นสดชื่น
อ่ะกินละ
ทำไมไปจังเราให้ได้แค่คำปรึกษาแต่คำขอเราให้ไม่ได้เลย
โหนี่นี่นายซึ้งอีกแล้วปะเนี่ยนี่นายดึงดราม่าอีกแล้วปะเนี่ย
ผมว่าสำเนียงเพลงพี่มันก็พออยู่นะแต่ แบบเพลงเนื้อหาพี่มันก็พออยู่แต่หากมันเสียวันว่าที่แบบคอร์ดล็อกคอพี่มันไม่พอนะ
หรอพี่ยังปรับปรุงใช่ไหม
พี่ต้องทำแบบใช่ใช่ให้มันคอ ให้สำเนียงพี่นะมันลื่นไหลพี่ลองร้องใหม่สิผมจะร้องให้พี่ฟังอ่ะ
รักรักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ
เออแบบเออนี่แหละเสียงแบบนี้แหละได้เลยเออ
ไม่อะพี่ไม่ใช่นักร้องอ่ะพี่จะไปร้องเป็นได้ไงอ่ะ
คอร์ด พี่พี่เคยร้องอยู่ที่ไหนบ้างอะ
ไม่เคย
เออลืมถามพี่อะตอนมีแต่พี่ถามผมว่าพี่อายุ ผมอายุเท่าไหร่โอ้หัวมันเลยว่ะแล้วพี่ล่ะอายุเท่าไหร่พี่อายุยี่สิบสี่อะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ทำไมอ่ะ
ฮะ
แก่ไปเหรอ
ยี่สิบห้าไม่ไม่ไม่ได้แก่
สรุปโดห้านายชื่ออะไรนะ
บอก ชื่อโดห้า
พี่พูดพี่
ชื่อจริงก็ธนงไซอะ
แล้วถ้าผมผมรักคุณในภาษาลาวพูดไง
พี่ขนาดข่อยฮักเจ้า
คอยฮักเจ้านี่ผมเก็บไปใช้นะคอยฮักเจ้าเนี่ย
ด้วย เก็บไปใช้ก็ได้นะแต่ บางเขาถามแหละว่าภาษาอะไรอะ คือนั่นแหละต่อไปผมจะขอ
ไงล่ะ ไงล่ะไงล่ะ
พี่เล่าประวัติของพี่กับเพชรพี่มาหน่อยสิ
ว่า ประวัติของพี่อ่ะโอ้โหประวัติ
ผมไม่รู้ประวัติ
พี่
คือ
โอ้
ตอนพี่อายุสิบห้านะพี่ไปเป็นนักร้องที่ค่าย อาร์ เอส อ่ะ
พี่เบา
ไม่ใช่ความหมายแบบ ประวัติพี่กับเขาน่ะแบบมันเป็นมากันยังไง
ก็ ก็ผู้หญิงเขาโตกว่าพี่อะไรเงี้ย
สัมพันธ์กันแบบไหนสมมุติแบบว่าพี่แบบมีแฟนใช่ไหมแล้วพี่ออกไปทำงานที่เหมือนเมืองนอกอะเออ ไปแบบเอาไปตัดต่อเอา
โดนอะไรอ่ะเน็ตนายหลุดเหรอ สรุปนายจะไปตามช่องเราปะเนี่ย
ตามสิทำไมจะไม่ตามคนเราจริงใจอยู่แล้วเรื่องพวกแบบนี้อะ
เออ เนี่ยดูโห ยิงขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตาม
นายอยู่คุยกับเราแล้วกดกดไปตามช่องเราให้หน่อยดิ เอ้า แล้วมันก็ออกเกมทิ้งกูไปเลย อีหยังวะนี่ อะไรครับเนี่ย โอ้ ว้า เอ้า ดูมาถึงตอนนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยสิครับ ไม่ก็กดแชร์ก็ได้นะครับ ไม่ก็ กดสักปุ่มหนึ่งกดให้ผมหน่อยนะฮะ เอาว่าคำถามนะครับคือ เมื่อกี้ที่ผมคุยมาเนี่ยผมผมผมได้อะไรบ้างครับเนี่ย ก็ใครมีไอเดียดีๆก็ฝากคอมเมนต์มาแทนแล้วกันนะครับผม เอาละครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็เออเฮ้ยตื่นก่อนตื่นก่อนนะก็แค่ผมจะมาบอกว่า ไม่มีอะไรให้ดูแล้วครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผม see ya peace.